สวัสดีค่ะ ปายค่ะ เป็นนักแสดงค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยปายก็ใช้ซีดานธรรมดาเนี่ยแหละ แต่ว่าปายเนี่ยนะเลือก Toyota Corolla Cross นะคะ เหตุผลเพราะว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของปายมากค่ะ ปายเนี่ยเป็นคนจุของเยอะมากในรถ ซึ่งในรถปายเนี่ยมีรองเท้าประมาณ 20 คู่ รวมถึงกิจกรรมต่างๆที่ปายชอบนะคะ อย่างเช่นปั่นจักรยานบ้าง ตีกอล์ฟ เวลาวันหยุดก็จะออกไปกินกาแฟ ไปนั่งแบบอ่านหนังสือ 365 วันน่ะ มีถ้าจะมีวันแค่ป่วย1วันน่ะที่ไม่ออกไปไหนนะคะ นอกนั้นน่ะคือออกจากบ้านทุกวันนะคะเป็นคนแบบว่างไม่ค่อยได้อะค่ะ ครั้งแรกที่เห็นเนี่ยคือเห็นรถคันข้างหน้าเราแบบนี้นะคะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยท้ายเขาสวยจังเลยรถอะไรออกใหม่หรอ พอเราไปลองปุ๊บชอบมาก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 สีสวยทุกสีแล้วก็เหมือนแบบตัดสินใจอยู่นานมากนะคะ สุดท้ายไปก็ซื้อนะคะตัวท็อปนะคะไฮบริดนะคะ เป็นสีดำนะคะ เบาะสีแดง เพื่อนมานั่งครั้งแรกรู้สึกแบบรถใหญ่จัง แล้วเขาก็แบบ ไม่น่าซื้อคันนี้ก่อนเลยอะ <laughs> ใช่ซื้อคันนั้นก่อน น่าจะรอคันนี้ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ เป็นประสบการณ์ตรงของปายเลยที่ตอนนั้นน่ะประมาณ4 ทุ่มกว่า คือมันมีหลุมใหญ่มาก ซึ่งเราอะมองไม่เห็นเพราะมันมืดแล้ว ทีนี้รถเราอะตกหลุมดังปึ้ง ผ่านไปประมาณไม่ถึง1 นาทีค่ะ มีคนโทรเข้ามา เหมือนบอกว่าคุณลูกค้าเกิดอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าคะ ต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม แค่นั้นเลยทำให้เรารู้สึกอุ่นใจมากว่าเอ้ย ไม่ว่าเราจะไปไกลไปดึกแค่ไหนนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ที่เคยใช้อีกอันนึงคือไปเป็นคนขี้ลืมที่จอดรถขั้นสุด เคยแบบเดินหาเป็นชั่วโมงจนยามทั้งชั้นมาช่วยหา ตอนนี้พอเรามีFind My Car เนี่ย ก็คือเราเวลาเราเปิดแอปขึ้นมาปุ๊บเราหาเจอเลยว่ารถเราอยู่ที่ไหนโดยที่ปัญหาเรื่องของการหาที่จอดรถไม่เจอของปายคือหมดไปเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาแบบปายนะคะ แนะนำให้มีFind My Car มี T-Connect ติดไว้ค่ะ ตอนนี้นะคะปายใช้คันนี้เป็นรถคันเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ขับไป 11,666 โลนะคะ แล้วก็รถเนี่ยไม่มีปัญหาใดๆ ไม่จุกจิกเลยเข้าตรวจเช็คระยะหมื่นโล แล้วก็คือทางโตโยต้าก็โทรมาถามตลอดนะคะ ว่าเอ้ยเป็นยังไงมีปัญหาอะไรไหม ตรงเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาดูแลเราดีอะ สำหรับปายนะคะ ชอบทุกอย่างที่เป็น Corolla Cross เลยค่ะ ผู้หญิงคนไหนนะคะ ที่ขับรถใกล้ขับรถดึกนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย T-Connect ทำให้เราอุ่นใจแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ดีไซน์ต่างๆ ที่เป็น SUV คนที่กังวลว่าเอ้ยมันจะใหญ่ไปไหม confirm ว่าดีปายชอบมากๆค่ะ ต้องซื้อรถก่อน รถไม่ดีจริงๆ confirm